ตะบันปิ้งนมสดจ้า น้ำอร่อยหวานหวานหวานยิ่งกว่าแม่ค้าก็น้ำร้านนี้ละจ้า โอ้ย
หวัดดีแม่ อีหนูร้อนว่ะพี่ขอกินหน่อยได้ปะ
เอ้าแต่มันของหนูนะ
ของหนูแล้วไงกินหน่อยไม่ได้ไงห่วงเลยนักหนา
ไอ้นี่ ของลูกค้าเอ็งจะไปกินกับเขาทำไม
ของลูกค้าแล้วไงกินหน่อยไม่ได้แม่
อยากกินเดี๋ยวฉันทำให้ใหม่
อู้ น่าเบื่อน่ารำคาญไปแล้ว
ขอบคุณคุณย่ามากเลยนะคะ ว่าแต่คุณย่ามีแฟนหรือยังคะ คุณปู่หนูโสดนะ
ช่างพูดช่างเจรจานะเราอ่ะ ย่าไม่มีแฟนหรอกจ้ะย่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
คุณปู่คะ คุณปู่มารับหนูหน่อยนะคะ ตอนนี้หนูอยู่ที่ร้านน้ำใกล้ๆบริษัทคุณปู่อะค่ะ คุณปู่รู้ไหมหนูอะติดต่อว่าที่แฟนคุณปู่ไว้ให้แล้วนะคะ
เดี๋ยวคุณปูไปนะ อ้าวอยู่นี่เองปูตามหาตั้งนานไปกลับบ้านลูก
ไปแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่สวัสดีครับ
แม่สวัสดีค่ะ
ไปพักเถอะนั่ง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 
แม่จ๋าช่วงนี้ธุรกิจลูกขาดทุนอีกแล้ว
ขาดทุนอีกแล้ว
ใช่เนี่ยไปกู้ธนาคารลูกก็กู้ไม่ได้แล้วอ่ะ นิดนึงนะแม่นะ
รบกวนคุณแม่เซ็นให้หน่อยได้ไหมนิดนึง เซ็นให้หน่อยนะคะแม
เซ็นอะไรอะตังค์ฉันไม่เหลือแล้วนะ
่
ลูกนะแม่จะมาหลอกแม่ทำไมอ่ะนี่ลูกแท้ๆนะเนี่ยถ้าแม่ไม่เซ็นลูกกับแฟนลูกไปต่อไม่ได้เลยนะ
ใช่แม่ช่วยพวกหนูหน่อยนะคะ
แม่เซ็นนิดนึงนะคะ
เซ็นให้หน่อย
ยืมแป๊บนึงยืมบ้านหลังนี้แป๊บนึงแม่ธุรกิจได้กำไรลูกก็เอามาคืน ขอเวลาสัก 2-3 เดือนครับ
พี่
แม่ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
บ้านเป็นของผมแล้วนะแม่นะบ้านหลังนี้มันก็เล็กนิดเดียวนะแม่เนาะไหนๆแม่ก็เซ็นให้แล้วอ่ะ
ไหนๆบ้านก็เป็นของพวกหนูแล้วแม่ หนูเก็บกระเป๋าให้แม่แล้ว ออกไป
ฉันไม่คิดเลยนะว่ามันจะมีวันนี้
บ้านของผมแม่เซ็นให้แล้ว แม่ไม่มีสิทธิ์อยู่
ออกไปเลยค่ะแม่
อย่าอยู่ให้โลกสายตาผม ออกไป ออกไปเลยแม่
เฮ้ย นี่มันคุณย่าในวันนั้นนี่นา คุณย่ามาทำอะไรตรงนี้อะคะ
ฉันโดนลูกชายไล่ออกจากบ้าน
ไล่ออกจากบ้าน
คุณปู่คะ พาคุณย่าไปที่บ้านเราด้วยได้ไหมคะ คุณย่าเขาน่าสงสารมากเลยอะค่ะ นะคะนะคะ
ฮะ พากลับบ้านนี่นะลูก
ได้ไหมคะ งั้นจดทะเบียนเลยไหมคะ
ฮะ จดทะเบียนเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ถ้าคุณปู่ไม่ยอมไปจดทะเบียน หนูจะหนีออกจากบ้าน และหนูก็จะไม่อยู่กับคุณปู่แล้ว อ๋อ หนูจะไปอยู่กับคุณแม่ที่ต่างประเทศ และหนูก็จะไม่อยู่กับคุณปู่แล้ว
โอ้ ก็ได้ก็ได้
เย้
มันจะไม่เร็วไปหน่อยเหรอลูก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวถ้าคุณปู่คุณย่ามีทางที่ดีกว่านี้ เดี๋ยวค่อยหย่ากันก็ได้นี่คะ
โอ้ย ฉันมีเมียตอนแก่แล้วเนี่ย
ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะ ที่ฉันสร้างปัญหา เออ ถ้าฉันขยับขยายหรือมีที่อยู่ใหม่ ฉันจะย้ายคุณนะ เดี๋ยวนะคุณ ที่บ้านคุณเหรอ
อืมไม่ใช่ นี่เจ้าของบ้านของบ้านอยู่นู่น ผมแค่คนขับรถครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่นี่บ้านผมฮะเออคุณตามสบายเลยนะฮะเอออยากทำอะไรก็ทำเลยเออนั่นแหละอยากตีลังกงตีลังกาก็ตีไปเลยทำตัวตามสบายเออไม่ต้องเกรงใจ <laughs>
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
โอ้ได้ครับตามสบายเลยอยากทำอะไรก็ทำครับ <laughs> อืมเป็นคนขับรถใช่ไหมครับนายงั้นผมขอฝากรถไปเก็บด้วยนะครับ
อืมได้ทีเอาใหญ่เลยนะเราเนี่ย ไป
<laughs> ครับ
แม่ครับ ธุรกิจผม โดนอีกแล้วอ่ะ เจ๊งอีกแล้วครับผมอยากขอร้องแม่ แม่ช่วยผมหน่อยนะ
พอ บ้านแม่ก็ยกให้แล้ว ยังจะเอาอะไรอีก
ผมไม่เหลือแล้วแม่
แม
ช่วยผมหน่อย่นะครับ
ช่วยพวกหนูหน่อยนะคะ ขอร้องแล้วค่ะคุณแม่
หยุด คุณอย่าเซ็นเด็ดขาดเลยนะ นี่มันใบสัญญาเงินกู้นี่
นี่มันอะไรกันน่ะ นี่แกติดการพนันอีกแล้วใช่ไหม
ถ้าเกิดคุณเซ็นทุกอย่างเป็นของเขาหมดเลย
แม่เซ็นให้พวกหนูหน่อยนะคะ
แม่ช่วยผมหน่อยนะครับผมไม่มีทางออกแล้ว
ช่วยพวกหนูหน่อยนะคะ คุณแม่ขอร้องแล้วค่ะคุณแม่
คุณอย่าคิดมากนะ เดี๋ยวทุกอย่างผมจะจัดการให้เอง ผมจะคอยอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป
สวัสดีคิมมี่เพื่อนรักเป็นยังไงบ้างจ๊ะสบายดีไหม วันนี้ฉันมีแฟนมาแนะนำให้เธอรู้จักด้วยแหละเนี่ยเขาเป็นถึงผู้จัดการค่ายใหญ่เลยนะ Y&A Record เลยนะค่ายดังด้วยแหละ
สวัสดีครับทุกคน ขอโทษที่มาช้านะ
คิมมี่นี่แฟนเธอเหรอดูสภาพสิหน้าตาก็ไม่ได้เลยดูแต่งตัวซกมกโสโครกขนาดเนี้ยเธอยังเอามาเป็นแฟนได้เนาะดูสภาพดิดูหน้าดูตาสิ
แล้วพอแล้ว พอแล้ว
อะไรที่รัก
พอแล้วอย่าไปว่าอะไรเขาเยอะ
อะไรที่รักก็ดูสภาพมันสิ
เขาก็อยู่เฉยๆจะไปว่าอะไรเขาเยอะแยะ
ดูดิแต่งตัวอะไรเนี่ยยังไงเธอก็เป็นเหมือนเดิมเนาะเหมือนสมัยเรียนอะ จับได้ใครก็เอาไปหมดอะ เธอจำได้ไหมตอนนั้นที่เธอโดนไล่ออกเพราะอะไรอะ เธอเป็นอย่างนี้แหละกินไม่เลือก
เธอก็รู้นี่ ว่ามันคือข่าวลือ
พอได้แล้ว รู้ไหมว่าเขาเป็นใครเนี่ยฮะ
คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย
อยู่ดีไม่ว่าดีเงาหัวจะไม่มีอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะโอ๊ยคุณตบฉันทำไมเนี่ย
มีตาหาไม่เบียวไหมเดี๋ยวจะไม่มีตังค์ใช้อยู่แล้ว
คุณเป็นถึงผู้จัดการเลยนะที่รัก
แล้วรู้ไหมว่าเขาเป็นใครอ่ะ
เขาเป็นใครก็เป็นคนซกมกแต่งตัวสกปรกอ่ะ
คุณดาวิดผมต้องขอโทษจริงครับคือแฟนผมมันไม่รู้เรื่องอะไรครับ ยังจะมาสะกิดอีกขอโทษคุณดาวีเดี๋ยวนี้เลยอยู่ดีไม่ว่าดีเงาหัวจะไม่มีอยู่แล้ว
นี่ ทำไมอ่ะคุณเป็นผู้
คุณไม่รู้เหรอว่าเขาเป็นใครอ่ะฮะ
อุ้ยคุณตบฉันทำไมเนี่ย
อยู่ดีๆอยู่เฉยๆ เดี๋ยวจะไม่มีตังค์ใช้อยู่แล้ว
หยุดได้แล้ว คนนั้นก็แค่ผู้หญิงโกหกเพื่อน ใส่ร้ายเพื่อน ผู้ชายคนนั้นเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ก็คือผมนี่เอง แล้วทุน ที่คุณได้ มันก็คือของคิมมี่เขา คุณภูมิใจนักหนาเหรอ
ไม่จริงฉันไม่เชื่อหรอกหน้าตาแบบนี้จะเป็นประธานเนี่ยคุณนั่นแหละคุณดิคุณเป็น ผู้จัดการบริษัทน่ะคุณต้องฟัง
พอได้แล้ว
ไม่ใช่ ฉันไม่เชื่อยังไงฉันไม่เชื่อ
เขาก็บอกไปแล้วว่าเขาเป็นใครคุณจะฟังไอ้เสียงอะไรเขาอีกนะ
แล้วคุณรู้ความจริงได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้
หยุดนั่งลงได้แล้ว
โอ๊ย คุณตอบฉันอีกแล้วนะเนี่ย
ก็ตบให้มันได้สติไงจะไปเถียงไปคุยอะไรกับนักหนาเขาเป็นใครไม่รู้จักเงาหัวตัวเองเหรอ
ฉันไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อยังไงก็ไม่เชื่อ
แกอยากได้มรดกไหม
อยากดิพี่
ถ้าอยากได้ จับแม่แกไปเรียกค่าไถ่สิ
เออใช่
ช่วยด้วย
หยุดนะเว้ย
พวกแกทำอะไรฉันนะ
ได้
แกจะทำอะไรฉัน
แม่เซ็นถ้าแม่ไม่เซ็นแม่ก็ไม่มีทางรอดหรอก
ชักช้า
เฮ้ย พี่ทำอะไรเนี่ย แม่ เฮ้ยพี่ทำอะไรเนี่ยเขาบอกให้ขู่เฉยๆ
พี่หนูไม่รู้ไม่เห็นนะหนูไม่รู้ไม่เห็นหนูไม่รู้ไม่เห็น
แม่ผมขอโทษ ผมไม่คิดว่าเรื่องมันจะใหญ่ขนาดนี้
เป็นคนดีนะลูกนะ เลิกเล่นการพนันให้แม่นะลูก
ผมจะเป็นคนดี ผมจะตั้งใจทำมาหากินครับ
ทุกอย่างที่แม่หามาได้ในชาตินี้ ยังไงก็เป็นของลูกอยู่แล้ว ลูกไม่จำเป็นต้องใช้กลอุบายหลอกแม่นะลูก
ผมขอโทษ
และแล้วแกก็ยังเป็นคนดี เพียงแต่ว่าแกเลือกผู้หญิงผิด เดี๋ยวฉันจะยกบ้านพร้อมที่ดิน และเงินสด 20 ล้านให้แก ไปสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ เป็นคนดี กลับมาเป็นคนดีของพ่อแม่
เอ้า แม่ไม่ได้เป็นไรเหรอ
แม่ไม่ได้เป็นไรหรอกลูกแม่แค่อยากรู้ว่า ลูกอะ ยังเป็นลูกแม่อยู่หรือเปล่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย พ่อเขาอ่ะเป็นคนลองใจลูกทั้งนั้นแหละลูก กลับมาเป็นคนเดิมของแม่นะลูกนะ ผีการพนันน่ะ จะได้ไม่เข้าสิงเรานะ แล้วก็จงเลือกผู้หญิง ที่มันคู่ควร ไม่ใช่ฐานะนะลูก แต่เป็นหัวใจที่เขารักเราจริงๆนะลูกนะ